สวัสดีครับทุกท่าน <coughs> ยินดีนะครับที่ติดตามแล้วก็จะดูเทปวิดีโอ นี้ จะผสมวัสดุ ปลูกนะครับ <coughs> นี่คืออินทรีย์วัตถุ ที่เราได้จากการย่อยสลายของ ขยะที่ต้นทางนะครับ นี่ก็คือ ตัวเต็มวัยของแมลง นี่ดักแด้ เปลือกปู กระดองปู นี่ขี้หนอน ก็1 2 3 4 4อย่าง <coughs> ดักแด้ ตัวเต็มวัย เปลือกปู กระดองปูแล้วก็ขี้หนอน เราจะผสมกันนะครับ <coughs> เพื่อเป็นวัสดุปลูกเดี๋ยวเราเอาไปใส่อย่างอื่นด้วย ไปใส่ <coughs> วัสดุปลูกอย่างอื่นก็จะมีขี้วัวขี้ไส้เดือนมี ดินมีเศษใบไม้ peat moss ขุยมะพร้าว compost vermicompost อะไรก็แล้วแต่นะครับใส่ได้หมดตัวนี้เอาไปโรยหน้าอีกทีหนึ่ง คลุกเคล้านะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน
เดินลงผสมเลยไหม
เต็มเลย
เลยนะ
พึ่งอย่าพึ่ง
อ้าว แล้วนี่ดินเอาไปไหนอ่ะ ดินอันนี้เอาไปทำอะไร
อะไรเดี๋ยว
ใส่เลย
ตะกร้ายัง
ผสมแล้วจะได้ประมาณนี้นะครับ ระยะนี้เป็นระยะ เกิน50วันไปแล้วออกจากดักแด้ไปแล้วออกจากดักแด้มาแล้วนะครับ
นี่ครับ อันนี้ต้นกระชายครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ มีแมลงข้างในสุดยอดมากเลยครับเดี๋ยวมันก็มีไปเองนะครับนี่
ให้ในหัว ฝังรากมันลึกไหมลึกไหม
ใช่
แต่ไม่เป็นไร
ครับ ไม่เห็นหรอครับ
ใส่เลยรดน้ำ
ไม่เพราะว่ามัน
นี่
เวลามันโตแล้วมันโผงกลัวมันจะ
มันใหญ่ ก็ทำให้มันขยายเยอะค่ะ
เดี๋ยวค่อยย้ายเดี๋ยวค่อยย้ายเดี๋ยวจะย้ายลงนู่น ย้ายลงนู่น ให้มันขึ้นก่อน จะปลูกดินอะไรก็ปลูกได้นะครับจะผสมอัตราส่วนยังไงก็ตามสะดวกตามประสงค์เลยนะครับแล้วแต่วัสดุที่จะหาได้ในท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็นขี้วัว ปุ๋ยพร้าว วัชพืช ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์อินทรีย์วัตถุขี้ไส้เดือนต่างๆนานาใส่ได้เลยนะครับ แต่พอเราปลูก เรียบร้อยแล้ว ก็ นี่ครับ ดักแด้แมลงวันลาย กระดองปู ตัวเต็มวัยแมลงวันลาย แล้วก็ ขี้หนอน ขี้แมลงวัน เศษวัสดุจากการเลี้ยง แมลงวันลายหรือการย่อยขยะอินทรีย์ที่ต้นทาง ปกคลุม ใส่บริเวณ <coughs> ผิว บนสุดของกระถางเพื่อ <coughs> เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์ จุลินทรีย์พา แร่ธาตุไปสู่ลำต้น เพื่อเป็นที่อยู่ของ ความร่วนซุยอากาศถ่ายเทได้ดีน้ำ ผ่านได้ดี แล้วก็จุลินทรีย์มีอยู่ที่ ดักแด้ของแมลงวันลายด้วยนะครับมีแคลเซียมมีฟอสฟอรัสมีแมกนีเซียมมีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองแล้วก็มีธาตุอาหารเสริมครบเลยนะครับ มีทุกชนิดเลย วู้ สวยงาม นู่นครับเต็มบ่อเลย นี่ครับ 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 ดักแด้ครับดักแด้